อุตสาหกรรมของประเทศ
ไปเปล่าไปเปล่า
ไปสู่อุตสาหกรรมที่สะอาดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและชุมชน ให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วม มีบทบาท
เร็วออกมาเร็ว
ในขั้นตอนต่างๆของกระบวนการผลิต
ออกมาเร็ว
เพื่อให้ภาคอุตสาหกรรมการผลิตเป็นที่ยอมรับของชุมชนและประชาชนโดยทั่วไปอย่างแท้จริง
ออกมาเร็ว
6. สนับสนุนและส่งเสริมอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อม
ไปเปล่าเนี่ย
SME และวิสาหกิจชุมชน OTOP ให้เข้มแข็งและเติบโตอย่างยั่งยืน
ไปไหมเนี่ย ไปแล้วนะไม่รอแล้วนะ
เพราะ SME เป็นฐานการผลิต
ไม่รอแล้วนะ
และองค์ประกอบที่สำคัญในห่วงโซ่การผลิตและบริการ
ไปไหม
ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ
ไปก็ออกมาเร็ว
รวมทั้งเป็นแหล่งจ้างงานที่ใหญ่ที่สุด
มาสิ
ด้วยเช่นเดียวกัน
นั่งลงดินั่งลง
7. เร่งรัดการสำรวจและแสวงหาแหล่งแร่ที่สำคัญของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งแร่ที่มีศักยภาพ
มา
และมีปริมาณสำรองมาก เพียงพอต่อการผลิตในเชิงพาณิชย์
ไปไป
เพื่อใช้เป็นวัตถุดิบภาคอุตสาหกรรมและการส่งออก 8. การเตรียมความพร้อม
ไปเปล่าไปบ้านนู้นแล้วนะ
เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
เอาออกมา
ในอีก 3ปีข้างหน้า
ออกมา เอาออกมาดิ
เพื่อให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมไทย
ไปแล้ว ไปเปล่า
ได้สามารถยืนหยัดต่อสู้แข่งขันได้ จากการไหลของสินค้าอาเซียนที่จะมาสู่ตลาดไทย
ไม่เดินเลยเหรอ
และเพื่อให้ผู้ส่งออก